ข่าวด่วน ข่าวด่วน ข่าวด่วนมาอีกแล้วค่ะ Facebook มีกฎใหม่ออกมาอีกแล้วนะคะ เขาจะเริ่มใช้วันที่ หก ตุลาแล้วก็ ตุลาเดือนหน้าไหมอืม หก ตุลาเดือนหน้าเนาะ แต่นายก็ไล่อ่าได้รับการแจ้งเตือนมาแล้วแหละ แต่นายก็ลองลองไปอ่านแต่ว่าอ่านคร่าวๆเนาะ เห็นเขาบอกว่ามีกูรูท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับ ว่าเราจะโพสต์เกี่ยวกับ รายได้เนี่ย มันจะโพสต์โพสต์แบบเนี้ยมันจะไม่ได้เนาะ เหมือนกับเราได้รายได้เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ แต่นายไปอ่านนายก็ไม่เจอนะว่าเขาห้ามไม่ให้เราโพสต์ แต่ในส่วนนี้ ไม่ค่อยกังวลหรอกค่ะ เพราะว่ายังไงรู้ไหม รายได้เดือนละสองสามเหรียญเนี่ยไม่อยากจะโพสต์ให้เพื่อนดู เนาะถ้ารายได้เดือนละ ร้อยสองร้อยพันสองพันเหรียญเนี่ยจะโพสต์นั่นแหละ แต่นี่เหรอ ได้เดือนหนึ่งสองเหรียญสามเหรียญไม่อยากจะโพสต์เนาะดังนั้นน่าจะไม่มีปัญหากับช่อง พูดของไหนนะ คนอื่นไม่รู้บางคนเขาก็ได้เยอะเนาะเนาะ แต่ได้ไปอ่านเนาะก็ก็ไม่มีบอกระบุว่า ไม่ไม่เขาไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าเราโพสต์เกี่ยวกับรายได้ไม่ได้เนาะแต่ก็มีกูรูเนาะ กูรูกูรูมาบอกว่าเกี่ยวกับรายได้เนี่ยคือจะโพสต์ไม่ได้แล้วนะ ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่รับเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ฟังไว้ฟังหูไว้หูนะคะ